สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็มาพูดเรื่องเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ชนิด เอ็ม จี นะครับ ซึ่งจริงก็เป็นโรคที่เจอไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็ต้องได้รับการสื่อสารกับผู้ป่วย แล้วก็ ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการการวินิจฉัย ระยะของโรคนะครับ แล้วก็ ผลข้างเคียงจากยาในการรักษาต่างๆนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเทสเพื่อยืนยันโรคนะครับ แล้วก็การตรวจซึ่ง เพิ่มเติมซึ่งมักจะได้รับการ ตรวจเพิ่มเติมหลังจากที่ พวกหมอเนี่ยได้สงสัยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิด เอ็ม จี นะครับ การตรวจเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่า ไม่จำเป็นต้องได้รับการตรวจทุกอย่างที่พูดนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของคุณหมอที่ดูแลนะครับ และบางอย่างก็อาจจะไม่จำเป็นในคนไข้บางท่านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เทสที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องทำทุกเทสนะครับ คราวนี้เนื่องจากว่าโรค เอ็ม จี กล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิดนี้เนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับ ภูมิคุ้มกันตัวเองชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ทำงานผิดปกติมาโจมตีเนี่ย ประตูที่อยู่บนกล้ามเนื้อทำให้สารสื่อประสาทของเส้นประสาทเนี่ยไม่สามารถ สั่งการกล้ามเนื้อให้ทำงานได้เต็มที่ ก็เลยเกิดอาการอย่างที่ได้พูดไปในคลิปก่อนๆนะครับ คราวนี้เราตรวจเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะครับ ในทางปฏิบัตินะครับ หนึ่งก็คือเราก็จะตรวจ แอนติบอดีหรือว่าตัวภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติเนี้ยนะครับ จากในเลือดผู้ป่วย เพื่อดูว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย ชนิดที่มี สารอะเซทิลโคลีน receptor autoantibody หรือเปล่านะครับ หรือว่าอยู่ในกลุ่มที่ไม่มีนะครับ เพราะว่าการที่มีกับไม่มีเนี่ย ก็มีความแตกต่างในเรื่องของ การพยากรณ์โรคแล้วก็การตอบสนองต่อยานะครับ แต่ประเด็นนี้จะค่อนข้างละเอียดอ่อน เอาเป็นว่าผู้ป่วยโดยมากเนี่ยที่เป็น เอ็ม จี เนี่ยก็มักจะเจอ acetylcholine receptor antibody ในเลือดนะครับ ก็คือตัว ภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติ ที่มาโจมตีประตู ที่อยู่บนกล้ามเนื้อทำให้สารสื่อประสาทของเส้นประสาทเนี่ยไม่สามารถบังคับกล้ามเนื้อได้ ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ ต่อมาที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือเป็นการเทส แรงของกล้ามเนื้อ และก็ความเสถียรของกล้ามเนื้อนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ทำง่ายๆที่บ้าน จนไปต้องทำที่โรงพยาบาลนะครับ อย่างเช่น ICE test นะครับ ICE test เนี่ยเรามักจะ ทำในผู้ป่วยที่มีอาการหนังตาตกนะครับคำว่า ไอซ์ ก็คือใช้น้ำแข็งเนี่ยนะครับประคบผ้า แล้วผู้ป่วยที่มีอาการหนังตาตกจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิด เอ็ม จี เนี่ยเมื่อเราประคบน้ำ น้ำแข็งที่หุ้มผ้าเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย พอเอาน้ำแข็งออกเนี่ยตาของผู้ป่วยจะหายตกนะครับหรือว่าดีขึ้นนะครับก็เป็นการช่วยในการวินิจฉัยได้ครับ ไอซ์ Test นี่ก็สามารถทำง่ายๆด้วยตนเองเบื้องต้นได้นะครับเพื่อทดสอบว่าเอ๊ะหลังจากประคบไปแล้วเนี่ยหนังตาที่ตกเนี่ยมันดีขึ้นไหมนะครับ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นการตรวจในห้องตรวจนะครับจากคุณหมอเช่นให้เรามอง บริเวณที่อยู่ด้านสูงๆหรือบนๆตามมุมห้องเนี่ยนะครับหรือวัตถุที่อยู่ด้านบนๆเนี่ยมองค้างไว้นานๆก็จะพบว่าผู้ป่วยเนี่ย เมื่อจ้องบริเวณเดิมที่อยู่บริเวณสูงๆของห้องหรือวัตถุอย่างเช่นนาฬิกาเนี่ยนาฬิกาบนห้องเนี่ยนานๆเนี่ย ก็จะมีอาการหนังตาที่ค่อยๆตกมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็สามารถตรวจเองที่บ้านหรือว่าตรวจในห้องตรวจก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือการเทสทางสรีรวิทยาของระบบเส้นประสาทและกล้ามเนื้อนะครับ อย่างเช่น Single Fiber อี เอ็ม จี นะครับก็คือคุณหมอจะใช้เหมือนเข็มวัดกระแสไฟฟ้านะครับ ตรวจบริเวณที่หนังตาด้านบนเพื่อดูว่า เวลาที่เราบีบตาเนี่ยมันเกิดการเสถียร ของการทำงานของกล้ามเนื้อหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการเทสที่ใช้ยืนยันในผู้ป่วยที่มีอาการหนังตาตกนะครับ หรือว่า อาร์ เอ็น เอส หรือ Repetitive Nerve Stimulation นะครับก็คือ การที่ คุณหมอเนี่ย ใช้ เขาเรียกว่าเป็นตัวกระตุ้นไฟฟ้านะครับ วางบริเวณกล้ามเนื้อหัวไหล่หรือว่าต้นแขนนะครับ หรือใบหน้า แล้วก็ใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยกระตุ้นบ่อยๆถี่ๆนะครับแล้วก็วัดดูว่าเมื่อกระตุ้นถี่ขึ้นแล้วเนี่ย การทำงานของ เส้นประสาทที่มาถึงกล้ามเนื้อเนี่ย การทำงานของกล้ามเนื้อที่ตอบสนองเนี่ยมันทำงานลดลงหรือเปล่านะครับซึ่งโดยมากในคนทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้ลดลงนะครับแต่ว่าในผู้ป่วย เอ็ม จี เนี่ยอาจจะมีการทำงานเนี่ยเมื่อเวลาที่ผ่านไปเนี่ยลดลงนะครับ ก็เนื่องจากเป็นความผิดปกติของตัวสารสื่อประสาทที่ไม่สามารถไปบังคับกล้ามเนื้อได้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่า อาร์ เอ็น เอส หรือ Repetitive Nerve Stimulation นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้บางทีก็อาจจะไม่ได้ทำในผู้ป่วยทุกคนนะครับมักจะทำในผู้ป่วยที่มีอาการอ่อนแรงของ บริเวณต้นแขนต้นขาร่วมด้วยนะครับ หรือบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้านะครับที่นอกจากแค่หนังตาตกยังมีอาการอ่อนแรงที่อื่นด้วยก็อาจจะเหมาะกับการทำเทสนี้ร่วมด้วยนะครับ ส่วนการตรวจเพิ่มเติมอีกอันนึงเนี่ยนอกจากการตรวจระบบกล้ามเนื้อทั้ง ไอ เอส Test การ การทำ single fiber นะครับ อี เอ็ม จี บริเวณหนังตา วัดกระแสไฟฟ้าที่หนังตาครับ หรือให้มอง นาฬิกาหรือมองวัตถุที่อยู่สูงๆ แล้วดูหนังตาตก หรือว่าการกระตุ้น อาร์ เอ็น เอส Repetitive Nerve Stimulation เนี่ย ก็อาจจะมีการ test ในห้องตรวจ คืออาจจะให้ผู้ป่วย ยกแขนหลายๆครั้งนะครับ คล้ายๆทำการกระตุ้นไฟฟ้าแหละ แต่ให้ผู้ป่วยออกแรงเองนะครับ แล้วหมอก็มา test อีกทีหนึ่งว่า พอออกแรงเองสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งเนี่ย ติดต่อกันเนี่ย ครั้งที่แรกกับครั้งที่ สามสิบ เนี่ย แรงเขาเท่าๆกันหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นการตรวจคร่าวๆเบื้องต้นได้นะครับ อีกอันนึงเนี่ยที่ไม่ใช่การตรวจ ทั้งแรงกล้ามเนื้อและตัวแอนติบอดีเนี่ย ที่ คนผู้ป่วยทุกคนเนี่ยมักจะถามเสมอเลยว่า อันนี้ทำไมต้องตรวจด้วยนะครับ ก็คือการหาเนื้องอกที่ต่อมไทมัสนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องยาวมหากาพย์อีกเรื่องนึงก็อาจจะพูดในคลิปต่อไปนะครับ การตรวจหาเนื้องอกของต่อมไทมัสเนี่ย โดยมากเราก็นิยมจะใช้ ซี ที สแกน นะครับ เพื่อตรวจช่องอกนะครับ ต่อมไทมัสเนี่ยมันอยู่บริเวณอยู่ด้านหน้า แล้วบริเวณหัวใจและหลอดเลือดหัวใจนะครับ ที่ออกจากหัวใจเนี่ยมันวางแปะอยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็มีองค์ความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากและละเอียดอ่อน แต่เอาเป็นว่าที่ผู้ป่วยมักจะถามเสมอเลยก็คือว่า ต่อมไทมัสมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คืออยู่บริเวณในในช่องอกก็คือหมายถึงว่าอยู่ใน ใต้กระดูกซี่โครงนะครับ แต่ว่าอยู่วางอยู่บนเหนือเนี่ยเยื่อหุ้มหัวใจหรือพวกหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจนะครับ เป็นแผ่น เนื้อเยื่อที่วางอยู่ ซึ่งเป็นแผ่นเนื้อเยื่อของระบบต่อมน้ำเหลืองนะครับ ซึ่งผมจะพูดโดยละเอียดในคลิปต่อไปนะครับ ต่อมไทมัสเนี่ยไม่ใช่ต่อมไทรอยด์นะครับ ต่อมไทต่อมไทรอยด์เนี่ยบนจะอยู่บริเวณ วางบนแถวๆลูกกระเดือก ใต้ลูกกระเดือกนะครับ คลำเจอ อันนี้ไทรอยด์นะครับ และก็ไม่ใช่ทอนซิลด้วยครับ ทอนซิลก็คือต่อมที่อ้าปากและอยู่บริเวณข้างๆของ ข้างในตัว บริเวณลำคอหรือ ข้างในคอที่เราอ้าปากเห็นนะครับ อันนี้เรียกว่าทอนซิลนะครับ อันนี้เรียกว่าไทรอยด์ ส่วนที่ตรวจในโรค เอ็ม จี เนี่ยเรียกว่าต่อมไทมัสนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดโดยละเอียดอีกทีนึงเกี่ยวกับต่อมไทมัสในคลิปต่อไปนะครับ